โอเคมา เวลามันเหลือเนาะ มา รอบนี้จะเจอเป็นเกาะกระดูก สโตน สเปียตอน เกาะหิน มาดูกัน อาจจะเอาถึงด้านยักษ์ก่อนก็ได้ เพราะรู้สึกว่าเราแบบโหดขึ้นมากอะ
นัดเดียวจอด
4 5 6 8 ครบแล้ว จอมเวทอะโคตรโหด รอบนี้เป็นจอมเวทหิน มา เราเร่ง speed เหมือนเดิมนะฮะ เราเป็นสายเร่ง speed รีบจบภายใน 11 วิ 11 นาทีได้เลยครับ ขอมาเราจัดให้ โอ้ แต่จอมเวทแม่งเยอะมากอะ
เสียงเสียงคุณโคตรน่ารัก
เดี๋ยว เราจะเน้นประชากร
เออ
จอมเวทเดี๋ยว
ความโหด
เอาซูมอย่างนี้ก็แล้วกันจะได้เห็นทั่วถึง
โอ้โห
โอเค
มึงก็ยิงเก่ง
มา เข้ามาดีครับ come on มาดูกัน เดี๋ยวรอก่อนนะ เราแบบเล่นสดเลยนะ เราไม่ตัด
จ้า
โอเค โอ้ จอมเวท4เลยเหรอ เอาเยอะจัง อ๋อ พื้นที่เต็ม มาแล้ว มาโอ้โห ซูมดูครับ ซูมดู ธนูเราเยอะกว่า เราได้เปรียบ ถ้าเราไม่มีจอมเวทนี่ผมคิดสภาพเลยไม่น่าจะรอด เข้ามาดีครับ come on
บอมาก
come on baby เฮ้ย มา เฮ้ย มีโล่ โอ้โห ถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน
โดนหัว
ให้จอมเวทเป็นตัวบล็อกไว้ก่อน เฮ้ย จอมเวทบล็อกได้ว่ะ อย่างเนี้ยบ มาอีกเวฟหนึ่งของเรา
แบบมันก็เหมือนชนะหลายตา
ป้อมแกจงพังไป เรียบร้อย <laughs> สนุกอ่ะ โอเค โอเค โอ้ อีกนานนะเนี่ย รอบนี้จะเจอยักษ์เวล1แล้ว ว้าว ด่านนี้เจอยักษ์ เดี๋ยวเอาจอมเวทก่อน มาใส่ให้จอมเวท ให้จอมเวทมันราคาถูก ไปกันเลย เป็น wave เหรอ อ๋อ เป็น wave โอเค จะ attack ภายในอีก 2 นาที มา ได้เลยครับ จอเวเราอัปเกรดมาแล้ว wave แรกอาจจะไม่โหดมากนะ เพราะว่ามีแค่นี้ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะมีอะไร มา โอเค สเปียร์ตัน
หมู
สเปียร์ตันอีก
นั่นแหละ
เอานักขุดมาอีก นักขุดนี่เท่าไหร่ก็ไม่พอ
อะไร
จอมเวท
ได้
มา
<laughs>
เราคุมมินเนี่ยนได้ใช่ไหม <laughs> คุมมินเนี่ยนได้มันเหมือนใน Stick War 3เลยอะ แล้วมินเนี่ยนเสกเท่าไหร่มันก็ไปบุกให้โคตร genius คำสั่ง อ้าว พื้นที่เต็มแล้ว
ขับรถก็ได้
ไป พร้อมเลย ซูมครับ ซูม มี wave อะไรมาไหม ยักษ์มาแล้ว ยักษ์มาแล้ว บุกไปเลย ยักษ์โหดไหม โอ้ ยักษ์ ไม่น่าโหดนะ เลือดไหลเป็นน้ำเลย อีก wave หนึ่ง น่าจะมี3 wave ใช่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 
อะไรหรอ
โอเค มา
มันมีเกิดไอ
เรียบร้อยครับ
เออนั่นแหละ
เราต้องรีอ๋อ นี่ไง มันมีบอกด้านบน <laughs> จบแล้ว ชิวๆ มา สนุกที่ว่าเราสามารถเอาจอมเวทไปไล่ตบมันได้ เอาลูกสมุนจอมเวทไปไล่ตบ รอบนี้จะเจอยักษ์เวล2 เป็นเวฟอีกแล้ว รอบนี้เราจะได้ ถ้าเราชนะจะได้ skill เสกสายฟ้า เรามี 1,400 เอาอัปเกรดอะไรดี
ไปแล้ว
จอมเวท โหดมากอะ เดี๋ยวเราค่อยอัพก็แล้วกัน ขอเก็บไว้ อัพยักษ์ไว้ก่อนดีกว่า โอ้โห จะจบ ควรจบภายในอีก 15 นาที เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห ยักษ์กี่ตัววะเนี่ย ตายแล้ว
ไปนะ
ต้องจอมเวท โอ้โห ทำไมดูซากศพยักษ์ทำไมมันแข็งกระด้างอ่ะ ขาดอีก
เขาบอกผีเหอะ
200 มา อ่ะ กดผิด ไม่ได้จะสร้างสเปียร์ตอน โอ้ย แต่ก็เผื่อไว้ก่อน จอมเวทเขามีอยู่2ตัวใช่ไหม 2ตัว
ภายในวงนี้ก็ได้
โอเค
ไปพีคไปพีคไป
อ๋อไม่มีตังค์ ตังมา
เฮ้ยโค้ด
พร้อมแล้วเราบุกเลย เราเต็มหมดแล้ว โอ้โห จะสู้ไหวไหมเนี่ย เฮ้ย ยักษ์มันเริ่มตายแล้ว หรือเปล่าวะ ผมกดสร้างอันนี้รัวๆก็แล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย ยักษ์โหดมาก
ฟาร์มของก่อน
เฮ้ย ยักษ์โหดมากอะ
เอาไปลูกซอง
โอ้โห
มีลูกซองด้วยนะเอาไหมเอา นี่
เฮ้ย ยักษ์โหดจริง
มีด้วย
ยักษ์โหดจริง อ่ะ ดูก่อน โอ้โห ยักษ์มันแบบเลื่อนไม่ลดเลย เออ มันก็เริ่มตายแบบบางอันแล้วอะ เฮ้ย ผมเริ่มปัดหน้าจอไปได้แล้วอะ โอ้ โอ้โห โอเคตาย ยักษ์มึงตายเถอะ โอ้โห ยักษ์มึงเลือดเท่าไหร่ ถามจริง นี่ขนาดเวทแล้วเนี่ย โอเค เย้ย โอเค จบเสียที อุ้ย ด่านนี้คือโหดมาก มา ด่านนี้โหดมาก มา เรียบร้อย โอเค เรามา โอเค เดี๋ยวเราขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็สนุกมากเลยอะ โอ้โห ด่านเมื่อกี้คือโหดมากอะ งั้นก็ขอลาจากตรงนี้เลยก็กัน ก็เจอกันคลิปหน้านะฮะ ไปสู้ยักษ์ต่อ โอเค บ๊ายบาย